อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้อยากจะชวนมาที่ร้าน Slice 337 cafe and bar อยู่แยกสำราญราษฎร์ใกล้กับผัดไทยประตูผี เรามาคุยกับเจ้าของร้านค่ะ คุณปณิธิชาวมั่น คุณหม่อนสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
หม่อนคำว่า Slice 337 ของเราคืออะไรจ๊ะ
Slice 337 คือร้านพิซซ่าครับผมที่อยู่ในตัวของเกสต์เฮาส์แป้งของเราเนี่ยจะไม่ได้ใส่ยีสต์นะครับ ใส่ไข่แล้วก็เนยนม แล้วก็คราวนี้เราจะไปทอดก่อนที่จะเข้าเตาอบก่อนครับผม
ค่ะเมื่อได้แป้งดี ไปดูท็อปปิ้งแต่ละหน้ากันค่ะ
จะมีอยู่ประมาณ 19 หน้า แต่วันนี้ที่ทำเสนอเนี่ยจะเสนอที่4หน้าเมนูแรกครับพิซซ่าหน้าแกงเขียวหวานไก่ย่างนะครับ เครื่องแกงของแกงเขียวหวานเนี่ยเราทำขึ้นมาเองกลิ่นก็จะมีความเข้มข้นแล้วก็จัดจ้าน
ค่ะ
เราใช้เนื้อส่วนสะโพกนะครับ แล้วก็เอาไปหมักก่อนทีหนึ่ง
ไปเมนูที่สองของพิซซ่าจ๊ะ
เป็นพิซซ่าซีฟู้ดต้มยำนะครับ
ค่ะ
ซอสต้มยำเราทำขึ้นมาเองเหมือนกันนะครับซีฟู้ดเนี่ยเราเลือกวัตถุดิบออกมาเป็นปลาหมึกเป็นกุ้งในไซส์ที่ใหญ่แล้วก็สดหน้าที่
ค่ะ ค่ะ
3 จะเป็นหน้ากะเพรากรอบนะครับแล้วก็ท็อปปิ้งด้วยหมูสับแต่ว่ากะเพรากรอบเนี่ยเราจะไปทำไปคลุกกับพริกกระเทียมน้ำมันหอยเป็นความจัดจ้านของคนไทยเหมือนกันแล้วเราก็ไปท็อปปิ้งกับบนชีสเหมือนเดิมนะครับเป็นท่ากะเพรากรอบหน้าสุดท้ายเป็นพิซซ่ากุ้งกระเทียมครับผมเราก็จะทำเป็นกุ้งไปคลุกกับ
ค่ะ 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 ค่ะ
olive oil แล้วก็ใส่กระเทียมเข้าไปผัดก่อนให้พอมีกลิ่น
ค่ะ
top ด้วยมะเขือเทศอีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นไปเบอร์เกอร์สิจ๊ะ
Slice 337 เบอร์เกอร์นะครับเราใช้ขนมปังที่สั่งทำพิเศษ
ค่ะ
ส่วนเนื้อเราใช้เป็นเนื้อโพนยางคำของจังหวัดสกลนคร
ค่ะ
เราจะไปผสมกับมันเนื้อแล้วก็มันหมู
ค่ะ
แล้วก็เสิร์ฟกับชีสนะครับมีแตงกวาดองแล้วก็มี caramelized onion top ด้วยซอสที่เราทำขึ้นมาเองเป็นทาท่าผสมกับตัวซอสพิเศษ
ค่ะ เรามาถึงข้าวสิ
ข้าวผัดแกงเขียวหวานไข่เค็มแล้วก็เอาเครื่องแกงที่เราทำขึ้นมาเนี่ยใส่ผัดเข้าไป
ค่ะ
ไก่ก็ใช้ไก่ออร์แกนิกนะครับแล้วก็เราจะมาผัดเป็นข้าว
ค่ะ
top ด้วยไข่เค็มชายาซึ่งมีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็รสชาติก็อร่อยแน่นอนครับ
ค่ะ สุดท้ายสปาเกตตี้ไส้อั่ว พิเศษยังไงจ๊ะ
สปาเกตตี้ไส้อั่วไส้อั่วเรามาจากจังหวัดน่านก็เราผัดเหมือน
ค่ะ
AOP นะครับแต่ว่าเส้นเนี่ยเราใช้เส้น al dente นะครับผัดกับพริกกระเทียมในกลิ่นที่หอมกับ olive oil
ค่ะ วันนี้หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษจริงๆ ให้กับ Slice 337 cafe and bar ให้เป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้าน Slice 337 cafe and Bar ตั้งอยู่ที่แยกสำราญราษฎร์ถนนมหาชัย ใกล้กับผัดไทยประตูผี ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้พิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่ร้าน Slice 337 cafe and Bar มีสิทธิพิเศษอะไรให้กับคุณลูกค้าสมาชิก AIS บ้างคะหมอน
สำหรับลูกค้า AIS นะครับรับส่วนลดค่าอาหาร 10%นะครับเมื่อรับประทานอาหารที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยายน 2566 ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33ดูมือถือกด3 plus ลาไปก่อนและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ